โรงเรียนวัดถ้ำรงค์จัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2568 วันที่ 30 พฤษภาคม 2568 โรงเรียนวัดถ้ำรงค์ผ่านผดุง นำโดยนายอนุสรณ์หนูแก้วครูประจำวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2568 ณ อาคารเรียนโรงเรียนวัดถ้ำรงค์ บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนักเรียนทุกระดับชั้นเข้าร่วมใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างพร้อมเพรียงเพื่อส่งเสริมกระบวนการประชาธิปไตยในสถานศึกษา โดยผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคก้าวไปพร้อมกันได้รับคะแนนเสียงข้างมาก และได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการนักเรียนชุดใหม่ ในวันเดียวกันนี้ได้มีพิธีมอบปลอกแขนประธานนักเรียนเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและความรับผิดชอบต่อหน้าที่พร้อมปลูกฝังจิตสำนึกในการเป็นผู้นำที่ดีของนักเรียน กิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของแนวทางการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนและพัฒนาทักษะการมีส่วนร่วมของนักเรียนในสังคมอย่างสร้างสรรค์
ผมก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ไว้ใจและเลือกผมมาเป็นประธานนักเรียนนะครับ ผมก็วันนี้ผมไม่คิดเลยว่าผมจะได้เป็นประธานนักเรียน แต่ในเมื่อวันนี้ณเวลานี้ผมได้เป็นแล้ว ผมก็ขอสัญญาว่าผมจะทำหน้าที่นี้ตำแหน่งนี้ให้ดีที่สุดครับ ขอบคุณครับ
ติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ใน TR News ข่าวสารโรงเรียนวัดถ้ำรงค์เพื่อทุกคนในชุมชนของเราสวัสดีค่ะ